โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่ในช่อง ice one thousand z นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Subway กันนะครับผมวันนี้เราจะวิ่งให้ได้ สามแสน สกอร์นะครับผม ก่อนที่เราจะไปวิ่งนะครับผมขออนุญาตเลือกสเก็ตบอร์ดนะครับเป็นสเก็ตบอร์ดอันนี้เลยนี่สเก็ตบอร์ดรถนะครับเป็นสเก็ตบอร์ดที่มีราคา สามหมื่น coin นะครับผมสามหมื่น coin ก็คือเหรียญตรงนี้นะครับเหรียญสีเหลืองเดี๋ยวผมให้พี่ทีมเขาวงให้นะครับผมคนตัดต่อผมนะครับ โอเคไปอ่ะ ตอนนี้นะครับอ่าไอ กิจกรรม หอยหอย หอยฟ้านะครับผมก็ได้ยุติลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไป เดี๋ยวเราจะลองสเก็ตบอร์ดกันเลยเด้อโอ้ เป็นสเก็ตบอร์ดที่สวยงามมากนะครับผมประชด เป็นสเก็ตบอร์ด รถนะครับผม ก็คุ้มไหมกับราคา สามหมื่น coin นะครับผม ให้พูดตรงนี้เลยนะครับ จะคุ้มก็ไม่คุ้มจะกึ่งคุ้มก็ไม่คุ้มรูปร่างก็ สวยแหละมั้ง ถ้าสวยก็ช่วยพิมพ์บอกกันด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่สวยก็พิมพ์บอกว่าไม่สวยถ้าสวยก็พิมพ์บอกว่าสวย แล้วก่อน ยาวไปยาวไป เราตอนนี้นะครับเราวิ่งมาสามหมื่น เราวิ่งมาสามหมื่นสกอร์แล้วเด้อ ตอนนี้นะครับเราได้ รองเท้ากระโดดสูงนะครับ เป็นรองเท้าที่สามารถกระโดด ถึงได้แบบกระโดดสองครั้งติดได้นะครับหนึ่งสองเห็นไหมครับเออแล้วกูก็ตกนะครับขออนุญาตเริ่มต่อมาครับโอเคครับต่อครับต่อครับเมื่อกี้ อุ้ยทุกคนทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับเพราะว่าที่ฟ้าร้องก็คือกูอัดตอนฝนใกล้ตกแล้วนะทุกคน เออ ก็ทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณจะเล่นเกมตอนฝนตกนะครับมันก็อันตรายนะครับเพราะว่าผมทำผมทำได้นะครับเพราะว่าผมเก่งไง อืมก็กูเก่งไง อันนี้นะครับมันก็จะได้ลุ้นอีกแล้วนะครับก็เป็นอะไรคราวนี้ก็ได้เป็นกระโดดดึงๆในสองทีนะครับ ดึงดึง ดึงดึง ดึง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  ต่อครับต่อยาวครับยาว ตอนนี้เราก็ วิ่งมาถึงเจ็ดหมื่นแล้วนะ <laughs> ยาวครับยาวยาว พุ่งไปเลย ปึ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวข้างหน้าเลี้ยวหลัง ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เก็บเหรียญเก็บเหรียญ เดี๋ยวผมจะให้พี่คนตัดต่อของช่องผมนะครับ ให้เร่ง เวลาคลิปเลยนะครับ เร่งไปจนถึง สองตอนที่ผมวิ่งได้สองแสนแล้วนะ อ่าแล้วก็ได้สเก็ตบอร์ดมานะครับคราวนี้ก็ยาวครับยาว โอเคครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับเราก็วิ่งมากันที่สองแสนสกอร์แล้วนะทุกคน วิ่งไปวิ่งไปกูขอร้องกูยอมตายนะครับเพราะว่า ไอ้ไอ้ เหรียญคลิปที่กด เล่นได้ต่อนะครับมันกูจะหมดแล้วนะทุกคน ยาวไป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 เฮ้ยเราก็วิ่งใกล้สามแสนแล้วนะทุกคน อีกแค่เพียงนิดเดียวนะครับ ถ้าถึงสามแสนปุ๊บผมจะมาดูกันว่าผมจะตายหรือว่าผมจะเล่นต่อได้นะครับ เอ้ยเอ้ยไอ้ เพื่อไม่ทำการเสียเวลาเราจะกดข้ามต่อเลยนะครับไปอย่างเรียบร้อย อ่าคราวนี้นะครับผมได้ double coin นะผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็วิ่งได้ถึงสามแสนแล้วนะทุกคนทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าผมใช้สเก็ตบอร์ดไปกี่เอ้ยรอบไป <laughs> อ่าตอนนี้เราก็ถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับเราก็จะ เอ่อจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง ice พัน Z นะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ